ซาฟารีเวิลด์ครับ
ซาฟารีเวิลด์ครับครับ ซาฟารีเวิลด์ กราบสวัสดีครับสวัสดีครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับสวัสดีกันตอน ฟ้าครึ้มๆสายๆเข้าช่วงบ่าย <laughs> 3เวลานะครับ3ช่วงนะครับเพราะว่ามันก็ 11 โมงจะเที่ยงแล้ว นะครับ <laughs> ยังไม่ถึงบ่ายนะครับ ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับท่านที่เข้ามารับชม แท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ ท่านใหม่ๆหรือว่าท่านเก่าๆนะครับ พูดก็ มองผู้โดยสารไปด้วยนะครับ จอดอยู่ที่ไหนนะครับจอดอยู่ที่วิภาวดีขาเข้านะครับ ที่เดิมครับ วิภาวดี64นะครับรองานด้วยนะครับ ที่เคยจอดนั่นแหละตรงที่รับงานให้ท่านได้ดูนั่นแหละว่า ผมรับไลน์แมนนะครับรับยังไงมันช่วยเราได้ไหมนะครับ มีข้างหน้าคันข้างหน้าของผมอยู่คันหนึ่งนะครับแล้วก็ผมคันที่2นะครับถ้าลงสะพานลอยข้างหลังมาก็เอานะครับเพราะว่ามันที่จริงมันก็เป็นคิวนั่นแหละแต่ส่วนมากแล้วตรงนี้จอดนะ ผู้โดยสารขึ้นคันไหนก็ไปไม่ได้ชี้ว่าคันหน้าคันหลังนะครับประมาณนั้นนะครับก็คือคันไหนก็ไปได้นะครับมันไม่มีวินหรอกแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะถ้าเดินมามันก็ต้องเป็นตามคิวข้างหน้านะครับ ฝนจะตกนะครับเมื่อเช้าออกรถมา ตี 3:30นะครับตี 3:30ฝนตกนะครับ ตี 3:30วิ่งรถไป เฮ้ย วิ่งรถไป200 กิโลนะครับ200พอดีนั่นแหละนะครับเศษไม่ปัดไป200 กิโลได้เงิน 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับ ก็ 1,000 บาทนี้ถือว่าเกือบเที่ยงเนี่ย ก็ยังหาเงินไม่ค่อยดีนะครับ <laughs> นะครับ ได้ผู้โดยสารเที่ยวสุดท้ายนะครับมาจอดคุยกับท่านเนี่ยนู่น เที่ยวนี้ได้เป็นก้อนเงินอยู่ รับงานไลน์แมนอยู่ แถวบางกรวยนั่นแหละท่านซอยบางกลาง21มาส่งที่สนามบินดอนเมืองได้260 บาทนะครับก็เลยวิ่งวนออกมา ก็มาคุยกับท่านนี่แหละนะครับ คุยกับท่านเสร็จแล้วก็จะพาท่านไปรับลุงคนนี้ไปอีกแล้ว แกรับงานหรือเปล่าทำไมผมไม่ขึ้นอีกล่ะ คนละแอปหรือเปล่า แกวิ่งออกไปเฉยๆนะครับ ก็แล้วแต่ ใจไม่นิ่งพอจอดไม่ได้นะตรงนี้มันรอนาน <laughs> ถ้าจังหวะไปโอ้ลุงแก่ๆข้างหน้านี่แกยังเดินไม่ได้แกยังมาขับแท็กซี่เนาะ เดี๋ยวผมจะพาดูนะท่านพาไปดูความงามไม่ได้ว่าอะไรแกนะแกเนี่ยแกเดินแกยังเดิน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 กระแป๊กกระแป๊กนะครับเนี่ย โอ้แกก็ยังสู้เนาะนี่แหละครับชีวิตคนเราแท็กซี่นะครับ <laughs> ข้างหน้าเรียกนะครับข้างหน้าเรียก <laughs> แกจอดนะครับ เสร็จผมละงานนี้ เนี่ย เสื้อดำเนี่ยแกลงรถไปเมื่อกี้เนี่ยจังหวะผมนะครับ มาดูกันว่าเขาไปไหนนะครับ
ลาดพร้าว93ค่ะ
ครับ ลาดพร้าวเก้า
ไปไหม
ไปครับไปครับ
อ๋อ
ไปเลี้ยวเกษตรใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะไปเลี้ยวรัชดา
อ๋อเข้าเส้นรัชดาเนาะ
ใช่ค่ะไปเส้นสาย ไปเกษตรทีไรไปสายทุกที
เก้า <laughs> มันติดใช่ไหมครับ
ใช่มันติดหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงไหนมันใกล้กว่า
อ๋อ มันก็ไม่รู้เหมือนกันแหละครับเวลานี้
เวลานี้ตอนรัชดาไม่ค่อยติดอะค่ะพี่ไปรัชดาดีกว่าติดแค่ตรงให้ไอ้นี่
<laughs> ครับ โอเคครับ
ค่ะ
93นี่เข้าซอยไหมครับ
เข้าซอยค่ะพี่
โอเคครับ
เดี๋ยวถึง93แล้วเดี๋ยวหนูบอกอีกทีนึงนะคะว่าเข้าซอยตรงไหน
ได้ได้ครับ ได้ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่
ครับโชคดีครับ ผู้โดยสารลงแล้วนะครับ ได้125 บาทนะครับ รับจากวิภาวดี 64 มาส่งที่ ลาดพร้าว ซอย 93 นะครับ รถไม่ติดจริงๆด้วยครับ <laughs> ฉะนั้นแล้ว เราอย่าไปเถียงผู้โดยสารนะครับ ถ้าผู้โดยสารเขาให้ไปเส้นไหนเราก็ไปเส้นนั้นแหละครับ ตามที่ผมเคยพูดเคยบอกนั่นแหละ ถึงเราจะรู้เราก็ไม่ต้องไปรู้หรอกครับ ถ้าเกิดว่ารถมันติด ผู้โดยสารเขาจะไม่เป็นมิตรกับเรานะครับ ฉะนั้นแล้วไปเส้นไหนก็ไปเถอะครับ ให้เขา ขอให้เขาบอกเรานะครับ ช่วง ท้ายคลิปเข้าบ้านนะครับ ผมจะมา พูดคุยกับท่าน จอดรถที่ไหนนะครับ จอดรอรับผู้โดยสารที่ไหนน่ะ เราได้ผู้โดยสารชัวร์ๆจอดแบบไหนเราไม่ได้ผู้โดยสารนะครับ ขับไปจอดยังไงนะครับ คือให้ผู้โดยสารเนี่ยเราได้จริงๆนะครับ แล้วจอดตรงไหนที่ <laughs> ตำรวจจับนะครับ จะมาพูดคุยนะครับ คือจอดไม่ใช่ว่าจอดสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ จอดแล้วได้ชัวร์ๆเราก็จอดนะครับ จอดตรงไหนที่ตำรวจเขาจับก็อย่าไปจอดนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกันตอนเข้าบ้านเนาะท่านเนาะ ตอนนี้อยู่ในซอยมันแคบ รถมันก็เยอะด้วยนะครับเขาทำก่อสร้างด้วยแหละ
ซาฟารีเวิลด์ครับ
ซาฟารีเวิลด์ครับครับ ซาฟารีเวิลด์ หทัยราษฎร์เหรอพี่
ตรงมีนบุรีอ่ะทางไปมีนบุรี
มิน ครับ
ที่ อยู่ตรงทางเลี้ยวไปตรงทางเข้า แฟชั่นน่ะ แฟชั่นไอแลนด์
อ๋อ ครับครับ จากนี้เราก็เลี้ยวขวาออกไปเส้นไหนครับ
มันไปได้สองเส้นหลักก็จะไปเกษตรก็ได้หรือว่าจะไปทาง รามอินทราก็ได้
ได้ครับ
ถ้ารามอินทราก็ตรงอย่างเดียวเกษตรก็ตรงไปเข้าตรง
ได้ครับ ดีครับ
ตลาดใต้ทางด่วนนะคะ
ตลาดใต้ทางด่วน ตลาดสามัคคีนี่เหรอครับใช่ไหมอันเดียวกันไหม
ใช่ไหม ใต้ทางด่วนที่เลยวัดบัวขวัญไปอะค่ะ
มันต้องวนไปทางนี้ใช่ไหม
ใช่ขับรถตรงเนี้ยแล้วก็ลงตรงเนี้ยเข้ามา
ได้ได้ครับ ก็ เอกลักษณ์ ขอบคุณครับ อะไรมันจะเหมาะขนาดนี้เมื่อกี้นะครับเดี๋ยวมาคุยกับท่านเลยแล้วก็ ถือโอกาสนะครับ จอดอยู่หน้าตรงข้ามห้างพันทิพย์นะครับเมื่อกี้กะจะเอาเที่ยวสุดท้ายนะครับ ก็ผู้โดยสารเรียกมาแถว ตลาดสดใต้ทางด่วนวัดบัวขวัญนะครับ ผมก็เลย ถือโอกาสจะซื้อกับข้าวเลยนะครับเรียกมาตลาดพอดีเลยแหละ ก็เลยจะซื้อกับข้าวเข้าบ้านนะครับพอดีเลยนะครับ <laughs> ได้50 บาทนะครับ ก็จะถือโอกาสคุยกับท่านๆเลยนะครับ <laughs> เหมือนจ้างผมมา ตลาดนะครับ50 บาทนะครับผมก็ได้จะซื้อกับข้าวนะครับปิดมิเตอร์ก่อนแกโอนแอปมานะครับเมื่อกี้เสียงดังแต๊กๆเมื่อกี้นี้นะครับ <laughs> ก็อะไรนะที่ผมพูดช่วงกลางๆคลิปนะครับแล้วก็จะมานับตังค์ให้ท่านได้ดูด้วย นะครับเงินในแอปเดี๋ยวปิดหน้าจอก่อนวันนี้รับไลน์แมนได้เท่าไหร่นะ วันนี้ได้รับไลน์แมนไป4เที่ยวนะครับได้เงิน800 บาทนะครับไลน์แมนนะครับ <laughs> แล้วก็หลายท่านสอบถามเรื่องไลน์แมนมาด้วยนะครับคอมเมนต์เข้ามาสอบถามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวขอปิดหน้าจอก่อนนะครับ เอาอันไหนก่อน นะครับ <laughs> คอมเมนต์มาก็ลืมอ่านนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> สมองทั้งเช้าทั้งเย็น จูนก่อนแป๊บหนึ่งครับจูนก่อนแป๊บหนึ่ง บางทีผู้โดยสารเรียกไปทางที่เราวิ่งไปผ่านไปทุกวันนั่นแหละท่านก็ยังไม่รู้เลยพอมาถึงตรงที่ผู้โดยสารลงก็บอกว่าอ๋อนั่นแหละคนเนาะคนบอกคนมันลืมเนาะทำไงครับ <laughs> สอบถามว่า อะไรเนี่ยโอ้แอป LINE MAN ท่านคอมเมนต์มาตอนไหนผมก็ยังไม่ได้อ่านเลยเนี่ยผมก็ ท่านถามผมว่าเราสมควรกดมิเตอร์ ถ้าเอาจริงๆแล้ว รับงานแอปนะครับ สอบถามแล้วผู้โดยสารแล้วก็ สอบถามทางศูนย์มาแล้วนะครับ สมมุติว่า เรารับงานใช่ไหมแล้วก็จะไปรับผู้โดยสารอีก2 กิโลอย่างเงี้ย เราไม่จำต้องกดตรงนี้นะครับเราไปกดตรงที่รับผู้โดยสารนะท่านนะ โอเคนะท่านนะเก็ตนะตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันอีกนะครับเหมือนคลิปก่อนผมทำให้ดูนะครับมี FC บอกว่าให้กดไป ถึงรับผู้โดยสารผู้โดยสารก็เหวอเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเคนะตรงนี้ครับ โอเค ก็ การจอดนะครับท่านที่ สมมติว่าจอดยังไงเราให้รับผู้โดยสารนะครับ อย่างผมจอดเนี่ยถ้าเช้าๆนะครับจะจอดตรง หรือว่ามาจากวิภาวดีขาออกเนี่ยผมก็จะจอดแถววัดเสมียนนะครับป้ายรถเมล์ที่จริงจอดไม่ได้นะบอกไว้ก่อนจอดก็ต้องระวังเอานะครับแต่ได้ชัวร์แน่นอนนะครับท่านจอดรถเนี่ยท่านก็ต้องดูด้วยว่าตรงไหนผู้โดยสารเขาขึ้นนะครับแล้วก็ท่านจอดแล้วก็ท่านไปดักเอา แอปด้วยว่าแถวเนี้ยผู้โดยสารเขาเคยเรียก แอปไหมนะครับต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะต้องมีเซนส์ด้วยนะครับขับแท็กซี่ไม่ใช่ว่าจะไปสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ แล้วก็ คำเดิมๆนะครับผมก็จะตอบท่านเดิมๆเหมือนเดิมนั่นแหละท่านที่เข้ามาใหม่อาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับว่า พี่ขับแท็กซี่หาเงินดีไหมทุกวันนี้ผมอยู่ต่างจังหวัด <laughs> หาดีหาดีครับหาดีครับท่านหาดีนะถ้าผมจะเปรียบเทียบอีกแบบหนึ่งนะว่า ถ้าสมมติผมขับแท็กซี่ผมไม่มีแอปมาช่วย ถ้าท่านถามผมมาว่าหาเงินดีไหมผมจะตอบท่านเลยว่าไม่ดีนะครับ ที่ผมหาเงินได้ทุกวันนี้หาดีทุกว่าได้ทุกวันนี้ผมยอมรับนะว่า50-50 แอป LINE MAN มาช่วยผมได้นะครับอย่างเช่นวิ่งเข้าป่าเข้าดอยมาอย่างเงี้ยก็งานเด้งขึ้นมาแล้วมันก็มาช่วยอย่างเงี้ยเห็นไหมเฉพาะแอปเนี่ยก็วันละ600-700มันก็ช่วยได้รายทางมิเตอร์ถ้าสมมุติ ท่านที่ทำแอปไม่เป็นรับแอปไม่เป็นอย่างเงี้ยก็ลำบากหน่อยก็เหนื่อยหน่อยนะครับว่าที่เราจะต้องไปวัดดวงหาผู้โดยสารที่ไหนประมาณนั้นนะครับอย่างเงี้ยเรายังมีโอเคเรายังมีฝีมือทักษะในการ รับงาน LINE MAN นะครับท่านก็ซ้อมเอานะครับซ้อมรับงานนะครับ ก็เจอ FC หลายๆคนนะครับทักทายผมข้างถนนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ทักทายกันนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็น่ารักกันทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็น FC แท็กซี่หรือว่า FC รถตู้นะครับ <laughs> 10 ล้อมีหมดนะครับก็ขอบคุณนะที่ทักทายนะครับ หาเงินดีนะครับทุกวันนี้ไว้จะนับให้ดู <laughs> ได้เท่าไหร่เนาะ โอ้ยได้เงินอยู่ตัวนี่ ผมจะมาได้ดันช่วงท้ายนะครับ ช่วงประมาณ10ช่วงที่ไป ซาฟารีเวิลด์นั่นแหละ200กว่า วิ่งกลับมาก็100กว่า100กว่าแล้วก็100นะครับ ก็มาได้400กว่าบาทนะครับ สรุปวันนี้วิ่งรถได้เงิน อยู่ในโอนแอปมาด้วยนะครับโอนแอปมาก็ประมาณ500ในนี้ก็300 305ได้เงิน 1,400นะครับ ได้เงิน 1,400 บาท 1,400 บาทก็ เติมแก๊สสักไปสัก400กว่าบาท วันนี้วิ่งรถไป300กิโลนะ รถนี่จะถ้าสมมติรถแก๊สผมนะ วิ่งไป300กิโลก็จะเติมอยู่ประมาณ420ถึง140 บาท แล้วแต่รถติดรถไม่ติดมากติดน้อยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เกินไปอยู่100กว่าบาทนะครับ โอเคนะ ถ้าหากแล้วก็จ่าย เพราะรถผมเนี่ยจ่ายค่างวดเดือนละ 15,000ก็จะตีไปเดือนวันละ500ถ้าเติมไป400ก็จะเหลืออยู่1,100 1,100ก็หักไป5ก็เหลืออยู่5นั่นแหละเหลือเก็บ5 500ก็คือจ่ายค่าเช่าเข้าไปนั่นแหละครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเคเนาะ ผมจะไลฟ์สด สอบถามท่านนี่ประมาณวันที่26นะท่าน25 25 26นี่แหละเพราะว่า FC เมื่อเช้าโทรมาผมว่า ถ้าท่านจำไม่ผิดจำได้นะครับ ที่ผมไปโดนจับอยู่ที่อะไรนะที่ประจวบใช่ไหม FC โทรมาจริงๆนะครับ โทรมาว่าวันที่28จองตัวไว้แล้วนะครับ <laughs> ไม่ยอมนะน้องคนนี้จริง <laughs> จะให้ผมไปรับที่นครศรีธรรมราช มาสระบุรีนะครับทำไมถึงอยากจะไลฟ์สดกับท่าน เพราะว่าผมจะไลฟ์ช่วงเย็นเลยนะ ช่วงค่ำๆช่วงเอาที่ท่านเลิกงาน ช่วงที่ FC อยู่บ้านจะไลฟ์สดประมาณสักทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มเนาะ อยากจะสอบถามแลกความรู้กับท่านว่า ไปรับตีรถเปล่าไปรับนครศรีธรรมราช แล้วก็มาส่งน้องเขาที่สระบุรีนะครับ อันนี้เขานัดวันที่28นะ แต่ว่าผมจะไลฟ์สด วันที่26ประมาณ25 26นี่แหละท่านอยากสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับ และก็น้องเขาจะไปหรือไม่ไปไม่อันนั้นผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ แค่ว่าอยากรู้ว่าราคาสมาชิกพ่อแม่พี่น้องเนี่ยคิดราคาเท่าไหร่ แต่ราคาผมจะคิดไว้ในใจไว้แล้วแหละ แต่ว่าอยากรู้ว่า ท่านเนี่ย หรือว่าผู้โดยสาร FC ของผมแล้วก็ เป็นเพื่อนสมาชิกขับแท็กซี่ด้วยกันเนี่ยจะคิดราคาเท่าไหร่ตีรถเปล่าไปรับที่นครศรีธรรมราช แล้วก็รับแฟนเข้ามาส่งที่สระบุรีนะท่านนะ ประมาณเท่าไหร่ จะไลฟ์สดนะ แต่ตอนนี้ยังอย่าเพิ่งเอ่ยนะครับ โอเคนะโอ้ก็มาจะคุยก็ว่าจะลงแล้วแหละ เก็บตังค์ก่อนนะครับ หาเงินดีนะท่านนะ สอบถามอะไรอีกเนาะนี่เนาะก็ได้มีโอกาสได้มาพูดคุยรับส่งผู้โดยสารนะวันนี้นะครับคลิปก่อนก็หยุดล้างรถล้างคอนะครับ <laughs> <laughs> ล้างรถล้างคอก็มีบ้างนั่นแหละครับคนมันเคยกินนะ มันจะให้หยุดเลยมันก็คงไปไม่ได้หรอกนะครับ ท่านไหนเนี่ยเอาคอมเมนต์ล่าสุด ท่านที่รับงานไลน์แมนเก่งๆแล้วก็ยินดีด้วยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับก็ มันจะเป็นรายได้ของเราเสริมนะครับ จอดรถไม่ดูเนาะมาแอบ เปิดก็ไม่ได้อีกแล้วแต่แล้ว <laughs> เบียดเข้าไม่ได้ยังเบียดเข้าอยู่เนาะ ก็ขอบคุณนะท่านนะ ที่ให้กำลังใจ <coughs> แท็กซี่ไทยออนทัวร์ด้วยดีเสมอมานะครับ ผมก็ให้กำลังใจทุกท่านนั่นแหละครับท่านที่เข้ามารับชมคลิปของแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับโอเคเนาะก็ได้เอาคลิปบรรยากาศรับส่งผู้โดยสารหาเงินดีไหมวันนี้นะครับ <coughs> จุดจอดแท็กซี่จอดนั่นแหละท่านจุดจอดแล้วเนี่ยคิดว่าได้จอดนะครับไม่ใช่ว่าไปจอดในป่าท่านจอดในป่าไม่มีผู้โดยสารเรียกนะถ้าจอดในป่าก็อาจจะฟลุกงานไลน์แมนเราอาจจะเด้งก็ได้ท่านเก่งๆก็มีเยอะนะครับ พูดเรื่องเช่ารถเนาะ ทุกวันนี้บางท่านก็โทรมาถามผม600 700 800ก็น่าสงสารเนาะ ขนาดนั้นเลยเหรอท่าน บางอู่เขามี700-800จริงๆเหรอ800ไม่มีวันฟรีมี FC โทรมาหาผมนะ600 700เนี่ย ผมว่ามันแพงเกินไปไหมนะครับ รถว่างก็หายากด้วยขนาดแพงๆก็แสดงว่ามันเศรษฐกิจมันดีนั่นแหละท่านนะเอาสรุปว่าเศรษฐกิจดีเนาะ โอเคครับผมก็อยู่ตลาดแล้วเดี๋ยวจะหากับข้าวซื้อกับข้าวแล้วก็อะไรไปใส่ตู้เย็นไว้พอดีได้ผู้โดยสาร จ้างมาตลาด50 บาทนะครับ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยปราศจากโรคภัยนะครับ ทำมาหากินไม่ว่าจะอาชีพใดก็แล้วแต่ขอให้หากินโดยสุจริตอย่าคดโกงผู้โดยสาร อะไรก็แล้วแต่เงินที่ได้มาคดโกงมามันก็อยู่กับเราได้ไม่นานนะครับซื้อกินไม่หมดคดกิน ไม่นานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแท็กซี่ไทยออนทัวร์ด้วยนะครับผมก็จะได้เป็นกำลังใจสรรหาคอนเทนต์ใหม่ๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับขอกราบสวัสดีครับ